ปัจจุบันมีประชากรโลกประมาณ 7,795 ล้านคน และมีผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป 1,050 ล้านคน หรือคิดเป็นร้อยละ 14 ของประชากรทั่วโลก สำหรับประเทศไทย จากรายงานสถานการณ์ผู้สูงอายุปี 2563 ประเทศไทยมีประชากรรวม 66.5 ล้านคน พบว่ามีผู้สูงอายุจำนวน 12 ล้านคน คิดเป็นร้อยละ 18 และมีแนวโน้มที่จะเป็นสังคมสูงอายุระดับสมบูรณ์ภายในปี 2565 จากการสำรวจสถานการณ์ความเข้มแข็งของครอบครัวปี 2564 พบว่าครอบครัวไทยส่วนใหญ่เป็นครอบครัวเดี่ยว รองลงมาคือ ครอบครัวขยาย และครอบครัวลักษณะพิเศษตามลำดับ และเมื่อพิจารณาความเข้มแข็งของครอบครัวรายด้าน พบว่าด้านสัมพันธภาพมีค่าความเข้มแข็งผ่านเกณฑ์มาตรฐานน้อยที่สุด โดยเฉพาะเรื่องการแสดงความรักเอาใจใส่ และการสื่อสารระหว่างกันอย่างมีคุณภาพ ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดที่กระจายเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็ว มีการกลายพันธุ์ของเชื้อโรคทวีความรุนแรง ส่งผลกระทบในหลากหลายมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การคมนาคม การศึกษา สุขภาพ ชีวิต ความเป็นอยู่ รวมถึงสัมพันธภาพระหว่างบุคคลและสมาชิกในครอบครัวที่เป็นปัจจัยหนึ่ง เกิดจากมาตรการการแพร่ระบาด ซึ่งจำเป็นต้องมีการควบคุมการเดินทางข้ามพื้นที่ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หรืออาจจะต้องแยกที่อยู่อาศัย เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อโรคทำให้ความสัมพันธ์ของบุคคลและสมาชิกในครอบครัวลดน้อยลง แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลากับการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งของมนุษย์ก่อให้เกิดเทคโนโลยีและนวัตกรรม ความทันสมัยของยุคดิจิทัล ที่ช่วยลดรอยต่อ ระยะทางความห่างไกลของพรมแดน เป็นโลกเสมือนที่คู่ขนานไปกับการดำเนินชีวิตทำให้ทุกอย่างบนโลกใบนี้อยู่ใกล้เพียงแค่ปลายนิ้วมือทำให้ในปัจจุบันมีการพัฒนารูปแบบของสื่อโซเชียลมีเดียอย่างหลากหลาย เช่น Facebook Instagram Line WhatsApp Twitter TikTok และอื่นๆ อีกมากมาย ในปีพ.ศ. 2565 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ และกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว จึงอยากขอเชิญชวนให้ทุกภาคส่วน ร่วมรณรงค์ สร้างความตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของผู้สูงอายุ และเสริมสร้างสัมพันธภาพระหว่างผู้สูงอายุกับสมาชิกกลุ่มวัยอื่น ๆ โดยมุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีเข้ามาเชื่อมโยงความสัมพันธ์ แม้อยู่ห่างไกล แต่ยังสามารถส่งมอบความรักให้แก่ผู้สูงอายุ ถักทอสายใยความผูกพันด้วยเทคโนโลยี เปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ เชื่อมร้อยพลังผู้สูงวัย เป็นภูมิคุ้มกันพลังใจของครอบครัว